สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำการพิสูจน์นะครับว่า ไอ้ดันผลึกน้ำแข็งเนี่ยที่เป็นกิจกรรมอ่ะ ถ้าเราเอาโล่รบมาสกิลหมู่นะครับ ในดัน ในดันแรกนะครับ ในดันที่หนึ่งอ่ะ สี่ชั่วโมงเนี่ย เราจะได้ ผลึกไปทั้งหมดกี่ก้อนนะครับ ซึ่งการทดลองเนี้ยจะมีบางช่วงที่เราต้องออกไปตีบอส แล้วก็ออกไปที่คานเซียนะครับ มันก็เลยอาจจะไม่ต่อเนื่องทั้งสกิลแล้วก็ เอ่อ หิน หินล่ามอนด้วยนะ น้ำยาล่ามอนนะ เราก็ใส่สลับกันนะ บางครั้งนะ แต่เราก็จะเอาสกิลหมู่นี่แหละ นะ มา ในการทดลองครั้งนี้นะครับ เพื่อนๆก็อัพตามนี้ได้เลยนะ ดูตามนี้ได้เลยนะ อันไหนที่ไม่จำเป็นหรือว่าเพื่อนยัง เลเวลไม่ถึงก็ตัดออกไปได้นะครับ อย่างของเราเนี่ยไอ้ยิงคุ้มกันเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้นะจริงๆอ่ะ ก็เน้นทุกสกิลนะครับ เป็นสกิลหมู่นะ อันนี้ก็ ตอนเหลือสามชั่วโมงนะ สามชั่วโมงสี่สิบเก้านาที ก็ดันหนึ่งเนี่ยก็คือเหมือนตีประมาณทีสองทีก็ตายนะ ถ้าสกิลก็คือทีเดียวตายนะ ก็ถือว่าเก็บได้ค่อนข้างเร็ว อ่า ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ เราเก็บได้ประมาณเกือบสามพัน เก็บได้ประมาณเกือบสามพันผลึกนะครับ แล้วก็ของที่บอกว่าเอาไปแลกถุงเท้าเนี่ย อยากบอกว่ามันคุ้มมากนะ เพื่อนๆต้องมาทำ แล้วก็เอาตัวเด็กมาทำด้วยนะ มันเป็นกิจกรรมที่ดีมาก ดีเวอร์มาก ทั้งใบเลื่อนขั้นนะ แล้วก็เศษเวลา อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเกี่ยวกับทำม้าเนี่ย คือดีสุดๆไปเลยนะครับ ห้ามลืมมาทำนะ อันนี้เราก็ออกไป ตีข้างนอกมาด้วยนะ แล้วก็กลับมาอีกที่หนึ่ง มันก็ต้องวิ่งมาหาที่ใหม่ เออ มันอาจจะเสียเวลาช้าตรงนี้ด้วยนะ เพราะเราไม่ได้ลงต่อเนื่องสี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็บางทีก็ยาเนี่ยเห็นไหม เป็นยาตีบอสอยู่เลย ลืมเปลี่ยน ลืมเปลี่ยนนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เหลือจะหมดแล้วนะครับ เหลืออีกหนึ่งนาทีเนาะ ใกล้หมดแล้ว หนึ่งนาทีก็เก็บมาประมาณ เก้าพัน จริงๆคิดว่าน่าจะได้ถึงหมื่นนะ แต่เราอาจจะการตีเราไม่ได้ต่อเนื่อง อ่า ตอนนี้ก็ได้ประมาณ เก้าพัน กว่าผลึกนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากแล้วแหละ นะ เดี๋ยวก็ไปทำตัวเด็กต่อนะครับ ยิ่งมีใครมี skill หมู่ก็สบายนะครับ พยายามเอา skill หมู่มาฟาร์มนะ อันนี้เราก็มาลองแลกถุงเท้าดูนะ อ่า ว่าจะได้ถุงเท้าเท่าไหร่นะครับ มาแลกถุงเท้ากัน ถุงเท้าก็จะใช้สิบนะครับ สิบผลึก นี่เลย ก็แลกมาได้ทั้งหมด เก้าร้อยแปด อันนะครับ เก้าร้อยแปด ถุงเท้า อ่า แลกมาแล้ว ลองเปิดสิ เปิด ได้ตามนี้เลยเพื่อนๆ โอ้โห โคตรเยอะ เศษเสี้ยว หมื่นสองพัน นะ ใบเลื่อนขั้นฟ้า ร้อยเจ็ดสิบ ก็คือเท่ากับใบม่วง สิบเจ็ด ใบนะ แล้วก็ผลึกม่วง แกนม่วงได้ สิบห้า นะ แกนฟ้า สามสิบเอ็ด ใช่ไหม โอ้โห โคตรเยอะอะ นี่นะ สรุปตามนี้นะเพื่อนๆ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะ เราแคปมาจากตอนเราอัดอีกทีหนึ่ง โอเค แล้วเจอกันใหม่กิจกรรมหน้านะครับ